สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตา service ทั่วไทยค่ะ วันนี้นะคะพบกับต้นอ้ออีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อมีอัปเดตข้อมูลให้ลูกค้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวิทยุ MP3 ค่ะ ของเรานะคะ รถทุกรุ่นมีวิทยุ MP3 ทุกรุ่นค่ะ วิทยุ MP3 นะคะ สามารถที่จะเปิดวิทยุได้ แล้วก็เสียบ USB MP3 ได้นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้ที่ต้นอ้อจะมารีวิวนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุนะคะ วิทยุเนี่ยวิธีการเปิดนะคะเดี๋ยวซูมไปเลยนะคะ กล้องนะคะ ก่อนที่จะเปิดวิทยุนะคะ วิธีการเนี่ยนะคะ เราจะเปิดหน้าจอก่อนนะคะ พอหน้าจอติดแล้วปุ๊บเนี่ยวิทยุการเปิดนะคะ อันนี้คือ USB เนาะที่เราใส่เป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการเปิดนะคะให้กดไปที่ตรงปุ่ม on off นะคะ1ที ไม่ต้องกดค้างนะ กด1ที อย่างนี้นะ เห็นไหมว่าวิทยุมันจะจูนขึ้น แล้วก็อันนี้คือวอลลุ่มเสียง อันนี้เบาเสียง เพิ่มเสียงนะคะทีนี้นะคะ USB นะคะ ถ้าเกิดว่าทางลูกค้านะคะ อยากจะเสียบฟังเพลงต่างหากนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นสกุล MP3 นะคะ เวลาเสียบนะคะ เสียบเข้าไป มันจะอ่านเพลงอัตโนมัติค่ะนี่เพิ่มเสียงนะ เวลาเราจะเปลี่ยนเพลงนะคะ ก็กด เห็นไหมคะทีนี้ถ้าเราไม่อยากฟังเพลง MP3 แล้ว เราก็ต้องดึงออกเนาะมันจะสลับไปที่วิทยุทันทีนะคะ เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึงค่ะ จะมีช่องเขาเรียกว่า SD card นะคะ กรณีว่าเราไม่อยากใช้ USB นะคะ ก็จะมี SD card สามารถที่จะเอาเพลงไปใส่ SD card นะคะ แล้วก็เสียบได้นะคะทีนี้เนี่ยมาเรื่องลำโพงนะคะลำโพงนะคะลำโพงวิทยุเนี่ยจะมีอยู่ฝั่ง อยู่ใต้ตะกร้านะคะ อันนี้คือลำโพงวิทยุนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นลำโพงอะไรนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นลำโพงเสียงถอยหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดี๋ยวต้นอ้อจะเปิดให้ดูนะคะเสียงถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เสียงแตรนะคะ จะอยู่ที่ลำโพงฝั่งนี้นะคะ ลำโพงฝั่งนี้จะเป็นเสียงถอยหลังเสียงแตรนะคะ ส่วนลำโพงฝั่งนี้ก็จะเป็น เสียงวิทยุ MP3 นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ลำโพงฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันเสียเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นฝั่งๆได้นะคะ อันนี้คือ เกี่ยวกับเรื่องของวิทยุนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช้งานแล้ววิธีการปิดนะคะ วิธีการปิดนะคะ ให้กดไปที่ on off ค่ะ กดไปที่ on off กดค้างหนึ่งทีค่ะ กดค้างนะคะ แล้วมันจะเขียนว่า off เห็นไหมก็คือปิดแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเรื่องของวิทยุ MP3 ก็อย่างที่บอกตามนี้นะคะ แต่อนาคต เราจะทำเป็นบลูทูธหรือว่าทำเป็นแบบ surround กว่านี้ ยิ่งใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวยังไงต้นอ้อจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ เนื่องจากว่ามีลูกค้าที่อยากจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิทยุ MP3 นะคะ ก็เลยมาแชร์ คันนี้ค่ะเป็นรถของลูกค้านะคะของจังหวัดกระบี่นะคะ เป็นโรงเรียนค่ะ รุ่นนี้นะคะลูกค้าสั่งซื้อมานะคะจากแฟนเพจของ ช่อง Facebook ของเรานะคะนี่รุ่นนี้รุ่น M01T ค่ะ รุ่น M01T รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ เป็นการเปิดท้ายแบบ เปิดกระบะแบบล็อก2ชั้นนะคะ วิธีการนะคะเปิด กระบะนะคะ ตรงท้ายเนี่ยนั่งได้2ที่นั่งถูกไหมคะ อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะ วิธีการเปิดเราจะต้องใช้ดอกใหญ่เนาะกุญแจดอกใหญ่นะคะ ในการเปิดนะคะ พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ตรงนี้จะมีสลักในการดึงกระบะนะคะ สมมติว่าต้นอ้อดึงมันดึงง่ายนะ พอดึงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเปิดกระบะเห็นไหมคะ เปิดกระบะได้ คือของเดิมเนี่ยกระบะเนี่ยมันจะเป็นกระบะที่ไม่มีล็อกสองชั้น คือถ้าเอาของมีค่าเลยไว้อย่างเงี้ยบางทีเขาก็กลัวว่าเอ้ยจะมีคนหยิบไปไหมเวลาไปตลาดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องปรับเป็นกระบะล็อกสองชั้นนะคะ ซึ่งวิธีการก็ง่าย พอเราล็อกเสร็จปุ๊บนะคะ พอเราเปิดแล้วก็ปิดเนี่ย มันก็ไม่สามารถเปิดได้แล้ว แต่วิธีการเปิดก็อย่างที่บอกว่าต้องเปิดจากสลักกุญแจฝั่งนี้นะคะ ก็ง่ายค่ะ เปิดง่ายนะคะ ส่วนเหมือนเดิมนะคะ รถนะคะ รุ่นนี้นะคะ M01T มอเตอร์ 650 วัตต์ค่ะ แบตเตอรี่นะคะ 60 โวลต์ 20 แอมป์ตัวติดรถนะคะค่ะ แต่ถ้าอยากเพิ่มอัพแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถแจ้งทาง inbox ได้นะคะ รุ่นนี้ลูกค้าบอกว่าขอเพิ่มที่จับห่วงสองข้างนะคะ เผื่อว่าอยากจะจับอะไรเงี้ยค่ะ นะคะก็จะเป็น เพิ่มที่จับมานะคะ ข้างหน้าก็นั่งได้ มีวิทยุ MP3 อย่างที่แจ้งเนาะหน้าจอดิจิตอลแสดงผลนะคะ USB ชาร์จมือถือนะคะ อย่างบางคนเขาอยากจะแบบติดไฟเพิ่มหรืออะไรเงี้ยไอช่อง USB เนี่ยเป็นช่อง USB อเนกประสงค์นะคะ สามารถชาร์จมือถือได้ เสียบไฟ เพิ่มได้คำถามคืออ้าวแล้วถ้าเราชาร์จกับ USB วิทยุได้ไหมไม่ได้นะคะ มันคนละพอร์ตกัน ถ้าจะชาร์จมือถือก็ต้องเป็นช่องนั้นนะคะ ไฟเดินหน้าถอยหลัง รุ่นนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็น กุญแจรีโมทสัญญาณการขโมยนะคะ กุญแจรีโมทสัญญาณการขโมย แล้วก็ถ้าเป็นดอกเล็กเนี่ยจะสตาร์ทรถนะคะ ถ้าเป็นดอกใหญ่เนี่ยจะเป็น กุญแจเปิดท้ายนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่ ทราบกันแล้วว่าทุกรุ่นเรามีกุญแจ สัญญาณการขโมยอยู่นะคะ ก็จะแถมไปให้อย่างเรา2ชุดค่ะ ขอย้ำนะคะ รุ่นนี้นะคะส่งที่กระบี่ค่ะ รุ่น M01T นะคะ ราคาอยู่ที่ 74,900 บาทค่ะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็จะมีสีแดงนะคะ สีขาวแล้วก็ชมพูพิงโกที่เห็นค่ะ ซึ่งในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสีใหม่ๆ ให้ลูกค้าได้เลือก ชมกันด้วยค่ะ วันนี้นะคะตัวน้องอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครนะคะสนใจสามารถติดตามนะคะ ตามช่อง YouTube นะคะ หรือว่า เพจ clpcar ของเราได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ